หวัดดีนายท่านของกองนี่คิสึเนะเองนะคิสึเนะจังอินาซึมะเองนะกองกอง วันที่สิบเดือนสี่ ปีนี้คิสึเนะเดบิวต์แล้วนะกองกอง นายท่าน เออ ช่วยมาดูในวันเดบิวต์ของคิสึเนะได้ไหมของกอง อ่าอันนี้ รู้สึกตื่นเต้นอ่ะกองกอง อย่า ลืมมาดูนะกองกอง ที่ศาลเจ้าฮิคาริกองกอง เตรียมตัวได้เลยนะกองกอง มาทางนี้ กอง กอง ลืมไปกองกอง เอ๊ะ ด้านขวามือของคิสึเนะตรงนี้นะกองกอง คือวันเวลาเดบิวต์นะ มาหาคิสึเนะให้ได้นะกองกอง แนะนำว่า ในวันเดบิวต์ ขอให้ห้องนายท่าน ปิดไฟให้หมดเลยนะกองกอง เพื่อเพลิดเพลินบรรยากาศในช่วง คลิปหน้าโหลดนะกองกอง อันนี้ขอความร่วมมือด้วยนะกองกอง นายท่าน อ๋ออ๋อ ชิคิคามิ เขาส่งเอกสารมาอีกแล้วขอตัวก่อนนะกองกอง อย่าลืมมาหาคิสึเนะที่ศาลเจ้าฮิคารินะกองกอง วันที่สิบเดือนสี่สองทุ่มตรง หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงบนทางทวิตเตอร์ก็ เอ้ย <laughs> ขอให้ หากไม่ สอง วันที่สิบเดือนสี่ เวลาสองทุ่มตรงนะของกองหากมีเวลาการเปลี่ยนแปลงก็เดี๋ยวจะแจ้งบนทางทวิตให้ทราบอีกทีหนึ่งนะกองกอง ไปทางชิกิคามิเรียกแล้วไป ไป ไป